เกิดพร้อมกันแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับ Gozyuger
ตัวฉันนี่แหละคือโนวันด้านการสะกดจิต
จะโนหนึ่งหรืออะไรก็ช่าง ไม่ได้แอมฉันหรอกนะ
อันตราย
โอ้ยหัวฉัน
คิทาโร่
โฮโนะนายไม่เป็นไรใช่ไหม นี่พวกนายเป็นบ้าไปแล้วไงฮะ
งั้นเป้าหมายของเราคือตบเรียกสติเจ้าบ้าสองตัวนั้นก่อนละกัน
พวกเราจัดการคิทาโร่เองริวกิฝากโคเอรุคุงด้วย
เข้าใจละอย่ามาโกรธเอาทีหลังก็แล้วกันเออ
นี้แหละคือพลังของฉันไงล่ะ คือการสะกดจิตให้มาเป็นพวกฉันจากนี้แหละ พวกแกจะต้องสู้กันจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งฉันลาละเด้อ
ตาสว่างสักทีสิโฮโนะทีล่า
Shall we dance?
รบกวนด้วยนะฟิมิโนะจัง
เออ
ไม่ไหวไม่ไหวพวกนายเนี่ย
ลุยพร้อมกันเลยทุกคน ทีล่า
ริวกิ
ขอท่านจงเจริญ
ฮะ นี่แน่
เฮ้ย
ไม่ผ่านหรอกนะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเจ็บชะมัดเลยเว้ย
หน่อยแน่พวกแกทำแผนฉันพังหมด งั้นพวกแกก็ตายกันให้หมดนี่แหละ
แกเองสินะต้นเหตุจากนี้ไปแกคือเหยื่อของฉันลุยเลยทุกคน โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลุมกันขนาดนี้ฉันก็ขอสีมองเถงก่อนละเด้อ
ว้าวขบวนการนัมเบอร์วัน โกจูเจอร์
โอ้
That's the team ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ
ออสจาก Gozyuger เลยครับ โหออกมาเมื่อกี้นี้ มีกระโดดตีลังกากันด้วย
ยิ่งใหญ่อลังการใช่
จังหวะ sync กับเสียงกับจอด้านหลังทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการเคลียร์เวทีกันสักเล็กน้อยนะครับ Let's prepare for the next team นั่นเองครับ